สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs> วันนี้จะมาทำคลิปแรกของ Hot Toy ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมอะ สะสมพวกGUNPLAหรืออะไรประมาณปี 2 ปีแล้วก็คือว่ามันก็สนุกนะ คือหลังจากคือโดนป้ายยามาจากแบบว่า กล่องแรกกล่องที่ 2 กล่องที่ 3 จนทุกวันนี้ประมาณ 700-800 ตัว ก็สนุกอะ่ะ คือมันเหมือนกับแบบว่า ทำไปประกอบไปรีวิวไป คือผมรีวิวไปด้วย แต่คือว่า พอทำมาสัก 2 ปีเนี่ยกว่าๆเนี่ย อย่างที่บอกไปมันมีเยอะ แต่คือว่าเราก็อยากหา passion ใหม่ๆ อะไรที่มันแบบ เอ้ยมันเป็น เหมือนจริงมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่เคยแอบคิดว่า Hot Toy เนี่ยมันเป็นอะไรที่แม่งแบบว่า ไกลตัว ราคามันแพง ราคาแบบโหดร้ายมากๆ คือตอนนี้เรา ไม่รู้ไงว่า มันมีราคาไงบ้าง มันมีเป็นประเภทไหนบ้าง มันมีเป็นอะไรยังไงบ้าง คือไม่รู้เลย แต่รู้อย่างเดียวว่าคือมันโคตรสวย และมันโคตรแพง แล้วเราคงไปไม่ถึง แต่พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ย เริ่มใกล้คำว่า Hot Toy หรือว่า Iron Man มากขึ้นโดยที่ว่า เราไปเห็นที่เมกาพลาซ่าบ้าง เราเข้าไปในกลุ่มบ้าง เราเห็น คือคนเราถ้าเกิดมันเริ่มอินอะไรหรือว่าสนใจอะไรมันก็จะไปเห็นอยู่บ่อยๆจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมฮะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ลองดูสักตัวไหม เผื่อมันจะแบบอะไรยังไง คือซื้อแบบโดยไม่รู้อ่ะ คือผมซื้อ Hot Toys เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจากความชอบ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือเมื่อก่อนเนี้ยเราดูหนังเนี่ยไอรอนแมนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเหมือนกับแบบว่าเราไม่เห็น ไม่ได้สังเกตว่าตัวนี้ความแตกต่างมันเป็นยังไง พอเลยเริ่มรู้ก็ต้องเลยศึกษาใหม่ไปไล่ลั่งดูหนังไปไล่ไอรอนแมน1 2 3แต่จริงๆมันมีแค่3ภาค แต่ก็ไล่ไปดูพวกสไปเดอร์แมนไล่ไปดูพวกแอดเวนเจอร์พวกอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเฮ้ยมันมีหลายแบบเว้ย หรือแม้กระทั่งตอนที่ภาค3มันมีออกมาหลายๆตัวบางทีเราไปเห็นเงี้ยเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ แต่เห็นเราเห็นมันเหมือนเป็นชุดเกราะธรรมดา แต่แบบก็เลยเริ่มอินขึ้นไปเรื่อยๆจนในที่สุดคือได้มาตัวแรกปุ๊บเฮ้ย ทุกคนมันเรียกพวก แต่คือว่าโอกาสที่เราไปซื้อเนี่ยเราก็เริ่มศึกษา ปรากฏว่า เฮ้ยมันมีเป็นธรรมดาเป็นพลาสติก แล้วมันมีเป็นแบบเป็น die-cast เป็นเหล็กอะไรเงี้ย มันก็เลยมีราคาที่มันค่อนข้างต่างกัน แต่ปรากฏเราเริ่มต้นด้วยพลาสติกเนี่ยเฮ้ยราคามันก็หลักพันเองนี่หว่ายังพอได้นี่หว่า ก็เลยลองดู พอลองดูไปผมสักประมาณให้ย้อนกลับไปตัวจากตัวแรกสักประมาณ ปลายปีที่แล้วหรือต้นปีนี่แหละคือตัวแรกเลยนะจนตอนนี้มันกี่เดือนแล้วอะ 6-7 เดือนใช่ไหม7 เดือนแล้วนี่โอ้โห บอกได้เลยว่าแม่งเรียกพวกจริงๆเลยครับทุกคนครับผมอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าคือรีวิวอย่างอื่นได้แต่คือว่าปรากฏว่า Hot Toys เนี่ยผมมาหลายเดือนแล้วไม่เคยรีวิวเลยผมบอกตัวคือผมกลัวมากนะก็แบบศึกษาดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเห็นเนี่ยเยอะมากนะ40กว่าตัวใช่ไหมคือแบบโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยพอเริ่มศึกษาไปเริ่มดูเฮ้ยมันมี War Machine มันมี หลายๆอย่างนะทั้งรวมทั้งหมดก็เลยแบบโอเคค่อยๆเป็นค่อยไปจนในที่สุดมันมาประมาณนี้10กว่าตัวนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราผมซื้อตามความชอบไม่ได้ซื้อตีเรียงมาร์กไม่ได้ซื้อตามอะไรก็แล้วแต่เอางี้ดีกว่ามาดูกันว่าตัวไหนได้มาตัวแรกก็คือเป็นนี่ นะ Iron Legion หรืออะไรประมาณนี้นะ นี่ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเห็นแล้วเอ้ยหน้าตามันดีราคาไม่แพงก็เลยลองมาเพราะอันนี้คือได้มาจากใน กลุ่มนะฮะก็เห็น มีขายก็เลยลองดูนะฮะก็เลยแบบไล่มาเรื่อยๆตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะตัวที่2ก็จะเป็นอันนี้ นะ Red Snapper หรืออะไรเนี่ยอ่านชื่อบอกชื่อผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเพราะผมไม่ไอ้นี่จริงๆนะตัวนี้ก็ถือว่าเท่เหมือนกันเราก็เริ่มต้นด้วยแบบว่าตัวที่เป็นพลาสติกราคาหลักพันนะก็เลยแบบง่ายๆทุกตัวผมชอบแบบเปิดไฟเล่นทำอะไรเล่นเงี้ยมันก็ดีแต่คือว่า Hot Toys พวกมือพวกหน้าอกพวกหลังพวกหัวแยกส่วนการเปิดไฟหมดมันก็เลยแบบ หงุดหงิดเหมือนกันเวลาเราเอามาเล่นนะทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะต่อไปตัวที่3ก็จะเป็นตัวนี้นี่นี่นี่ Peacemaker นะเท่ดีนะไปเห็นในตู้ที่เมกาพลาซ่าโหเฮ้ยเท่ที่เป่งเลยพอได้มาก็ โอเคเพราะว่ามันเป็นพลาสติกแต่คือว่ามันก็ มีเอกลักษณ์ของมันอะนะฮะก็ไหลจากมาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บพอ มา ตัวต่อไปพวกนี้ผมได้ไอ้นี่มานี่คู่นี้ก็จะเป็น อันนี้คือ Patriot Mark 1นะตีว่าเป็น Mark 1แล้วกันนะผมผิดขออภัยไว้ด้วยพอไปเจอตัวนี้เป็น die-cast เฮ้ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจับขยับอะไรเงี้ยติดไม้ติดมือแน่นดีน้ำหนักดีขยับได้ก็เก๊กก็เก๊กเอ้ยโอ้โหมันเท่เว้ยนะมีหน้าเปิดได้อย่างงู้นอย่างนี้ ผมก็เลยแบบเฮ้ยแม่งเริ่มอินกับ die-cast ว่ะนะก็เลยแบบไล่ไปพอต่อตัวนี้ไปเนี่ยมันก็มีความสวยมันมีความสีสันนะก็คือว่ามันอยู่ในตระกูล War Machine นะแล้วได้มาก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวต่อมาก็เป็นตัวนี้ก็เป็น die-cast เหมือนกันเท่นะเปิดหน้าได้นู่นนี่นั่นนะเป็นโลหะ สีสันสวยงามเฮ้ยอินหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกนะก็เริ่มเข้าไปเรื่อยๆไปดูมั่งมือสองมือสองอะไรเรื่อยเปื่อยนะผมเน้นมือสองเพราะผม มาเราไม่รู้อะและอีกอย่างคือมันออกมานานแล้วมันก็ต้องเป็นมือสองเพราะมันไม่มีของใหม่อะไรประมาณนี้นะหรือเต็มที่ก็ใหม่สุดก็คือแค่แกะเช็คหรืออะไรประมาณนี้นะก็ได้มาในสภาพที่มันดีพอสมควรแต่บางตัวที่มันแบบมือสองมันก็มีบ้างแบบหลวมหรืออะไรเงี้ยเราก็มา เอาเน้นที่มันแบบ ใช้ได้นะฮะจนในที่สุดต่อไปที่ได้มาแล้วน่าจะเป็นพวก อันนี้มั้งน่าจะเป็น อันเนี้ย คู่เนี้ยก็ได้มาต่างกันนะต่างเวลากันนะก็เป็น War Machine แล้วก็เป็น War Machine นะฮะก็ถือว่าก็คือจะได้จากในกลุ่มนี่แหละครับแต่คือว่าพวก War Machine เนี่ยมันน่าจะมี5 6หรือ6ตัวอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวต้องมีอีกในน่าจะเป็น Endgame หรือ Infinity War อะไรสักอย่างนะอีกตัวหนึ่งก็คือว่าตัวนั้นก็เท่มากนะฮะก็ชอบพอหลังจากนั้นปุ๊บ ผมก็มาได้ตัวนี้ Mark 85 Mark 85 เนี่ยตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับแบบว่า เป็น die-cast เหมือนกับแบบว่ามัน สวยอ่ะมันจะเป็นอันนี้เป็นเหมือนชุดนาโนแล้วป่ะ
ชุดนาโนแล้วพี่
นะสวยงามสวยงามตัวนี้จะเป็นมันที่มันตัวที่มันแถมถุงมือนะฮะ
ถุงมือใช่
ถุงมือไอ้ที่มีเม็ดสีเม็ด
ใส่อัญมณี
แสงอัญมณีอ่ะนั่นแหละ แล้วก็แต่คือมันจะมีอันหนึ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เวอร์ชันดิดนิ้ว
เวอร์ชันดีดนิ้วที่เป็นที่มี Battle Damage ใช่ไหมอะไรประมาณแต่คือว่าผมไม่อินอันนั้นผมชอบอันนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้น ก็ได้อันนี้มาเมื่อช่วงต้นปี ย้อนไปคือมันเหมือนกับแบบว่า อันเนี้ยมันเป็น ของใหม่ ที่ในราคาที่แบบถูกกว่าพีก็คือว่ามันเหมือนเข้ามามีคนขายถูกอ่ะ ก็เลยแบบได้มาแล้วเป็น ต้นทุนเดิมที่ผมชอบ Iron Patriot อยู่แล้วอ่ะก็เลยแบบเอ้ยแม่งอลังการสวยมากทุกคนดูดิเนี่ยรายละเอียดสีไฟเฟยอะไรเงี้ยแล้วก็ option ที่ให้มาโคตรดีเลยมันก็เลยแบบเออว่ะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะแล้วอย่างคือชอบตระกูล War Machine อยู่แล้วนะแล้วพอ หลังจากนี้ก็ได้พวกนี้มาน่าจะเป็นพวกนี้ที่มันเป็นรู้สึกว่ามันจะเป็นสี หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะจะมีดำหรือจะมีสีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจอันเนี้ยมันก็จะเป็นมีสีขาวสีทองสีดำสีอะไรนะผมจำไม่ได้ก็ได้มาคู่นี้มาเหมือนกันก็ครบๆนะฮะก็ถือว่าชอบดีนะสวยก็เป็นแบบ มันเหมือนแบบ ตัวสีพิเศษหรืออะไรประมาณนี้นะ
เอ็กโป
งานเอ็กโปนะฮะหลังจากคู่นี้เสร็จปุ๊บผมก็ได้นี้มาแต่คือตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ของไม่ครบนะแต่คือว่าในราคาที่โคตรถูกอันนี้ซื้อจากพี่เชนมานะครับผมก็ สวยงามดีนะฮะ ชุดของมันหรือว่าไอ้ตัวพวกนี้มันเป็นโลหะเลยนะฮะและหลังจากนั้น ผมก็ได้ ไอ้ตัวนี้มาอีกอเนี่ยคือมันเป็นตัวใหญ่เว้ยทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ได้จากพี่เชนมานะ ของครบกล่องเบลเลอร์เลยราคาหลัก พันน่ะนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้มันอยู่ในภาคนะภาค3ใช่ไหม มันดันตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นในช่วงเวลาสักประมาณ5วิอะไรประมาณนี้นะ และหลังจากนั้น ผมก็ได้ Rescue มาก่อน นะ Rescue นี่คือเป็น เหมือนกับแกะเช็คมานะสวยงามหรือใหม่เลยผมไม่ใหม่หรอกคือมือสองแกะเช็คอ่ะก็แบบสวยอ่ะก็ถือว่าชอบคือจริงๆแล้วอยากได้เปเปอร์เหมือนกันอะไรก็เลยแบบไปหาตัวนี้มารายละเอียดก็ดีนะฮะหลังๆก็จะเป็น die-cast ซะหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวที่หายากคือมันไม่ใช่หายากมันเหมือนกับแบบว่าหาที่ถูกใจและรายละเอียดดีหรือว่าของครบเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ Mark 47 ตัวนี้คือผมชอบมากอย่างที่บอกคือเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันราคามันค่อนข้างดีดสูงไปแล้วก็มันเหมือน reproduct มามั้งฮะเพราะว่านี่เห็นไหมความสีมันสวยเห็นไหมเป็นสีเงินตรงเนี้ยก็เลยแบบ หามาอันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆสักประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยอันนี้น้องกีไปหามาให้นะครับผมในราคาถูกมากแล้วก็เหมือนสภาพคือของใหม่คือแค่แกะเช็คทุกอย่างเนี่ยผมยังอยู่เนี่ยยังไม่ได้เอาออกมาเล่นนะฮะไอ้ส่วนที่เป็นพลาสติก เสริมอะไรเงี้ยที่กันกระแทกมาก็ยังอยู่หมดนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่ชอบ อีกตัวหนึ่งเลยคือหนึ่งในนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ได้มาก็จะเป็น Mark 5 Mark 5เนี่ยก็เป็นตัวที่ ทุกคนที่พีกันไปก็เพิ่งจะได้กันนะครับ รายละเอียดดีสวยตอนแรกผมก็เฉยๆกับไอตัว Mark 5 แต่พอว่าเห็นคนเอามาเล่นเอามารีวิวเห็น เว็บYouTube รายละเอียดมันดีกว่าตัวเก่าก็เลยแบบ ได้มาในราคาที่ดีเหมือนกันนะครับผมแต่บางตัวคือถ้าเกิดราคามันสูงมาถ้าเกิดเราชอบแบบมันอะไรมันก็ไม่แพงแต่คือว่าเผอิญว่าเราอยู่ในกลุ่มหรือว่ามีคนขายหรือว่าเราอยากได้ก็ค่อยๆใจเย็นหามันก็เลยได้มาอันนี้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผมสักประมาณ6เดือนเนี่ยก็ประมาณนี้16ตัวใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดหลังจากเนี้ยถามว่าอยากได้ตัวไหนผมก็ยังไม่รู้แต่คือว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดตัวที่แบบจะเก็บมันให้ได้คือตอนนี้ผมคิดว่าจะเอาตัว Hulkbuster ซึ่งเป็นตัวที่มีแขนอะไรมาให้เนี่ยแหละนะฮะก็ราคาก็โหดร้ายอยู่เหมือนกันแต่ไม่ใช่ตัวเวอร์ชัน2ตัวเวอร์ชัน2มันดูแบบธรรมดาไปนิดนึงนะครับผมก็คิดว่าอยากที่จะไปแต่คงไปไม่สุดหรอกครับเพราะว่าบางตัวมันก็แสนจะแพงบางตัวมันก็ ถ้ามองในใจคือมันไม่ได้สวยอะอย่างพวกตัวที่มันบินมาเยอะๆอะไรพวกนี้นะฮะก็เลยแบบว่า เอาตัวที่มันจะ reproduct Mark 3หรืออะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัว Mark 2 Mark 2ก็อยากจะได้เพราะว่า Mark 2มันก็เป็นตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นของWar Machine ใช่ไหม
ใช่
ก็ตัวสีเงินน่ะนะฮะแล้วก็เปลี่ยนสีพอเปลี่ยนสีมันเป็นเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีดำอันนี้ก่อน
ดำ
พอเปลี่ยนดำเสร็จปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไอ้ตัวนี้ Patriot ใช่ไหม
แล้วเปลี่ยนชื่อ
แค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะอันเนี้ยมันเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของ Hot Toy ที่แบบมันเรียกพวกเนี่ยมันมีจริงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือของเล่นอะไรก็แล้วแต่มันเรียกพวกพอเรียกพวกแล้วเราก็แบบอยากได้นู่นเพิ่มอยากได้ตัวนี้เพิ่มอยากได้ตัวนั้นผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับผมและอีกอย่างนึงเนี่ย ผมว่ามันคือ hobby นะคือก่อนหน้านี้เราถ้าเกิดแบบไปเล่นเครื่องบินไปเล่นอะไรเงี้ยมันก็เอาตัวไปเล่นที่สนามแต่คือปรากฏว่าไอ้พวกเนี้ยเราเล่นในช่วงที่เราทำงานได้ด้วยอยู่ผมอยู่ร้านเงี้ยก็เล่นได้ด้วยแล้วก็เอาออกมาเล่นได้และอีกอย่างหนึ่งคือ จักรวาลของ ไอรอนแมนมันหมดแล้วด้วยเนาะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโรเบิร์ตดาวนี่ก็เลิกเล่นแล้วด้วย
เลิกเล่นแล้ว
เลิกเล่นหนังแล้วด้วยแต่คือว่าจะมีจักรวาลใหม่ที่เขาบอกว่า ทอมครูซมาเล่นอะไรมันก็คืออีกเรื่องหนึ่งไงแต่คือว่าเราชื่นชอบ ก็เก็บนะแต่แบบว่าจะไปพวก Star Wars ไปทอไป ธานอสอะไรเงี้ยอันนั้นคือผมว่ามันกว้างเกินไปสำหรับผมนะเพราะบางคนอาจจะเก็บเยอะแต่คือว่าผมเอาแค่ไอรอนแมนเอาแค่พวกเนี้ย เหนื่อยแล้ว40กว่าตัวนะโอ้โหไม่ไหวและนี่มายังไม่ถึงครึ่งเลยมั้ง16ตัว เหนื่อยผมบอกให้เลยไหนจะได้ไปเล่นGUNPLAไหนจะ Transformer ไหนจะ โอ้ มันเล่นทุกอย่างไม่ได้ ซื้อทุกอย่างไม่ไหวนะ ก็เลยประมาณนี้มาเล่าให้ฟังแต่หลังจากนี้คือผมสะสมมาจนถึงทุกวันนี้แบบว่าบอกกันเลยว่ายังไม่กล้ารีวิวแต่หลังจากนี้ผมพยายามจะศึกษาและเดี๋ยวจะเอามารีวิวไล่รีวิวทีละตัวทีละตัวทีละตัวมาทีหลังก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆดูเพราะคนก็เริ่มเล่นกัน เกิดขึ้นทุกวันนะครับผมก็เอาประมาณนี้ครับผมมาฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ Hottoys ด้วยนะครับผมก็เลย เฮียมาแล้ว <laughs> โอเคถ้าใครชื่นชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับหรืออยากให้รีวิวตัวไหนก็บอกได้เลยแต่คือว่าเชื่อว่า ทุกคนก็มีพี่ๆที่เขาเอามารีวิวกันหมดแล้วล่ะแต่คือว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวตาม ความรู้ของผมให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคคลิปนี้ไปดีกว่าก็พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมอะไรออกมาเดี๋ยวนี้ก็จะเอาไว้นะแม้กระทั่งพวกของ DLX อ่ะ T0 เดี๋ยวนี้ก็ทำออกมาดีนะราคาก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะโอเคคลิปนี้ไปแล้วจ้ะขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้นะชอบแม่งทุกตัวแหละอะไรประมาณเนี้ย